สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักเพลงมิตรรักแฟนเพลงผู้ที่ชื่นชอบที่จะร่วมร้องเพลงเรารักกระท่อมแห่งประเทศไทยไปกับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่นะครับผมสวัสดีวันสงกรานต์ ครับผมเพื่อนๆที่มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยม ญาติผู้ใหญ่ก็กลับมาแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมเพื่อนๆนี่ครับ เนี่ยเพื่อนเห็นไหม พอเริ่มแตกใบใหม่ก็จะต้องมีดอก กระท่อมมันเป็นเรื่องปกติของกระท่อมใช่ไหม นี่เห็นไหมเพื่อนๆดอกทางนั้นเนี่ยกิ่งไหนๆมันจะเป็นดอกกับเพื่อนๆทีนี้แหละเป็นงานยากสำหรับผม ถามว่าผมพูดว่าเป็นงานยากโอ้โหแดดเปรี้ยงเลยครับมันเปรี้ยงเป็นบางครั้งเนาะแต่มันมีขี้เมฆเพื่อนๆครับผม ถามว่าทำไม ผมถึงคิดว่ามันเป็นงานยากสำหรับผม เพื่อนๆมันแบบนี้ครับผมคือ ผมรู้นะครับพอถึงช่วงนี้ เพื่อนๆก็จะเริ่มหายอดเตรียมจะเอายอดไปเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเพื่อนๆอันนี้ก็สั่งผมมาเยอะ นี่ครับ กำลังสวยเลยใช่ไหมเพื่อนๆใบใหญ่ครับผมใบใหญ่มากก็กระท่อมออกใหม่ใบใหญ่อะเนาะ นี่ครับเพื่อนๆเห็นนะ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกกระท่อมแล้ว ถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมพยายามหายอดเปลี่ยนนะเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆไปดูเอาเองว่าเพื่อนชอบยอดแบบไหน หายอดมาเปลี่ยนนะครับผม โอเคผมก็ จะว่าผมคือผมคนกินกระท่อมนะเพื่อนๆนะผมก็เคยบอกเพื่อนๆเลยว่าผมคนกินกระท่อมกินมาหลายสิบปีแล้วแหละ ทีนี้ถ้าถามว่าผมมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับกระท่อมกระท่อมนะเพื่อนๆถ้าปลูกเม็ดนะครับผม มันจะนาน กระท่อมเนี่ยจะเป็นไม้ที่แปลกนะครับผม มันจะเป็นไม้ที่แปลกก็คือว่ามันพร้อมที่จะกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลา ถ้าผมพูดแบบนี้เพื่อนๆ จะเชื่อผมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เพื่อนๆลองถามคนที่เพื่อนๆคิดว่าเขาน่าจะมีความรู้เรื่องกระท่อมนะครับผม เหมือนเราเม็ด เหมือนเราสมมติว่าผมนะครับผมสมมติว่าผมเอาเม็ดต้นนี้ เอาเม็ดต้นนี้ของผมเนี่ย ใช่ไหม เอาไปเพาะแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนยอด เพื่อนเชื่อไหมครับบางทีมันอาจจะออกเป็นหางกั้งหรือบางทีอาจจะเป็นกระท่อมขี้หมูไปเลยอ่ะเพื่อนๆแล้วมันนานกว่าจะได้กินนะครับผมเพื่อนๆคือด้วยความหวังดีเพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้กระท่อมเราก็ปลูกกันเยอะเลยนะเพื่อนๆแล้วก็มีอาจจะมีกระท่อมของเพื่อนบางคนก็เพื่อนหลายๆคนนะเนาะ ที่ว่าเริ่มจะขายใบไม่ได้แล้ว ก็คือใบถามว่าเป็นเพราะอะไรก็คือนี่ครับนี่ดอก ต้องจัดการเลย ต้องทิ้งเลย ครับผม แบบนี้ส่งไปเนี่ยถ้าผมตัดยอดและติดดอกส่งไปในโดนด่าแน่คงจะไม่ด่าแล้วเพื่อนๆก็เข้าใจนะไอ้ผมมาความตั้งใจมันไม่มีทางหรอกครับที่ผมจะเอาไอ้ของไม่ดีส่งไปให้เพราะว่าของผมมันแพงไงผมก็เลือกของดีแต่มันก็มีโอกาสผิดพลาดมั่ง ก็เลยถือโอกาสทำความเข้าใจกับเพื่อนๆที่เอายอดผมไปนะครับผม ไอการที่ผมส่งยอดไปเป็นร้อยยอดนะครับมันอาจจะมีผิดพลาดมั่งบางยอดอาจจะกลายเป็นดอก เพื่อนๆบอกผมมาได้นะครับผม ผมจะน้อมรับฟังนะครับเพื่อนๆสิ่งไหนที่ผมแก้ไขได้คือผมจะแก้ไขให้นะครับผมคือเหมือนว่าเนาะ แต่ผมก็จะพยายามใช้ประสบการณ์ที่ผมมีพยายามเลือกยอดที่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นดอกครับเพื่อนๆนะ นี่ยอดมาใหม่สวยไหมเพื่อนๆนี่ครับผมยอดใหม่ยอดใหม่ นี่ นะพูดไปถึงไหนแล้วอ๋อ พยายามเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็พยายามหายอดมาเปลี่ยนนะเนาะหายอดมาเปลี่ยนเชื่อผมนะครับเพื่อนๆหายอดมาเปลี่ยน คือกระท่อมถ้าว่าเราต้องการให้ได้แบบชัวร์ๆให้ได้รับผลเร็วๆครับผมให้ได้ในปี2ปีเราได้กินผมเน้นว่าได้กินนะครับไม่ได้ขายนะครับผม กระท่อมมาเป็นไปไม่ได้นะครับที่ปลูกปี2ปีจะได้ขาย ต้นเป็นกิโล2กิโลเก็บครั้งนึงเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้เพื่อนเชื่อผมนะครับผมเพราะอะไรเหรือครับกระท่อมต้นกระท่อมปีนึงเพื่อนไปดูสิครับว่ามันจะมีกี่ใบ เอา1ปีเลยนะครับผม1ปี จะมาถ้าจะให้ผมคือ ถ้าจะให้ผมไปบอกว่ากระท่อมปลูกปุ๊บปีนึงได้เก็บขายได้อะไรแบบนี้เป็นไปไม่ได้ครับผมเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้กระท่อมอ่ะ ปีออกแค่ไม่กี่ใบแค่นั้นแหละครับเพื่อนๆเพราะอายุมันน้อยแต่กระท่อมอ่ะยิ่งต้นใหญ่ยิ่งอายุเยอะกิ่งก้านสาขามันจะเยอะมันก็จะออกใบออกยอดเยอะใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเลือกนะครับเพื่อนผมเพื่อนๆเลือกที่เพื่อนชอบ ขอให้เลือกให้ใบหนาๆมันๆนะเพื่อนๆให้เราปลูกแล้วเราขายได้นะ ปลูกแล้วเราต้องขายได้ นั่นครับใบใหม่ ใบใหม่ที่เพิ่งออกมาเพื่อนๆดูโอ้โหใบปูนอนได้เลยครับผมที่เดิมครับ สถานที่แห่งความเสียวเนี่ยเพื่อนๆผม เพื่อนคนไหนที่อยากจะเสียว ฟรีๆนะครับมาบ้านผมได้ครับผมเนี่ยเพื่อนดูว่าผมจะมัดเชือกไว้ทุกด้านเลยเพื่อนเห็นไหม ผมจะมัดเชือกไว้ทั้งหมดทั้ง4ด้านถ้าเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมแก้เชือกให้เพื่อนๆให้เพื่อน ถ้าเพื่อนๆมาเดี๋ยวผมแก้เชือกให้เพื่อนขึ้นมาอยู่บนยอดกระท่อมนะครับผมแก้เชือกให้และเพื่อนลองดูน้ำหนักคนก็เยอะนะน้ำหนักใบกระท่อมก็เยอะ ทีนี้ถ้าเราไม่มีเชือกพยุง พอลมพัดมาปุ๊บต้นไม้มันก็จะเอียงแล้วเราก็จะเกาะต้นไม้แล้วก็เอียงแล้วมันไม่เอียงกลับนะเพื่อนๆลองคิดดูครับ ว่ามันจะเสียวขนาดไหน นี่ผมขึ้นมาวันนี้พอดีจะส่งยอดนะครับผมที่แรกก็ว่าจะส่งช่วงสงกรานต์แต่ว่าพอดีเหมือนว่าเนาะกลัวว่า ยอดกระท่อมจะไปค้างบางที ผมจะซูมให้ดูครับผม นี่ ผมกลัวว่าของมันจะไปค้างพอไปค้างก็มันอาจจะเสีย 2-3 วันถ้าไม่ถึงมือ 3-4 วันผมกลัวมันจะเสียก็เลย ไปปรึกษากับไอ้บริษัทขนส่งแล้วก็บอกว่าพี่ถ้าอย่างนั้นเอากลับไปที่เดิม พี่ถ้าอย่างนั้นพี่ผมว่าให้พี่ส่งหลังสงกรานต์ดีกว่าไหมรถมันจะได้ไม่ติดของยังไม่ได้ค้างโอเคส่งหลังสงกรานต์ก็หลังสงกรานต์ผมก็เลยจะส่งวันนี้ครับเพื่อนๆนะ เนี่ยทีนี้ผมจะขึ้นมาตัดยอดกระท่อม ปัญหามันอยู่ตรงไหนเพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยนี่ดอกนะครับปัญหามันจะเลือกยากมากช่วงนี้ครับผมเพื่อนๆเลือกยากมาก นี่ครับ กิ่งที่ผมช่วยเหลือนี่ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆคอยติดตามคอยลุ้นกับผมนะครับว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู คือช่วงนี้ยอดกระท่อมจะเลือกส่งยากเพราะว่าไงครับเพื่อนๆผมกลัวมันจะเป็นดอกแต่เอาเถอะผมก็จะพยายามเลือกให้ดีที่สุดนะเพื่อนๆนะสมมติว่าถ้าใครสั่งไป10ยอด20ยอดถ้าเกิดเป็นดอกมั่งก็คือบอกผมมาได้นะครับเพื่อนๆบอกผมมาได้ คือถ้าเป็นดอกก็เพื่อนก็เหมือนว่านะก็ แค่เพื่อนตัดไอ้ยอดดอกทิ้งอ่ะ แล้วก็ให้มันแตกใหม่ข้างๆแต่ว่าก็เหมือนที่ผมเคยบอกเมื่อคลิปที่แล้วว่า ยอดกระท่อมผมมันแพง ใครก็พอเขาซื้อไปเขาก็อยากได้ยอดที่พุ่งเขาไม่อยากว่าจะมาต้องมาตัดยอดที่เป็นดอกทิ้งใช่ไหมเพื่อนๆซึ่งผมเข้าใจเรื่องนั้นผมก็เลยอยากจะให้ความมั่นใจเพื่อนๆว่าถ้าผมเห็นว่ายอดไหนเป็นดอกหรือผมคิดว่ามันน่าจะเป็นดอกเพื่อนๆเชื่อนะครับผมไม่ส่งให้เพื่อนๆเด็ดขาด นอกจากว่ามันสุดวิสัยของผมแล้วเข้าใจผมนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดแล้วเดี๋ยวผมจะให้ลงไปดูข้างล่างนะครับเพื่อนๆดูข้างบนเหมือนว่าเนาะมันเสียว ครับผม เดี๋ยวไปนั่งนอนไปนั่งใต้ต้นทุเรียนเดี๋ยวผมจะได้ ให้เพื่อนๆได้เห็นว่ายอดที่ผมเลือกมันเป็นแบบไหนลักษณะไหนเดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆได้มาแล้วครับผม ยอดที่จะไปวันนี้เนี่ยครับผมเพื่อนๆ ผมคิดว่าผมก็พยายามที่สุดแล้วนะเพื่อนๆนะ พยายามว่าระวังกลัวจะติดดอกไปอะ แต่ถ้า 40-50 ยอดนี้ไม่รู้อาจจะมีติดไปมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมว่าไม่น่าจะติดนะเพื่อนๆเพราะว่าผม แต่ว่ามันใหญ่นะเพื่อนๆเนี่ย พูดง่ายๆว่านี่โตกว่ามวลบุรีนะ เพื่อนที่จะสั่งไอ้ยอดกระท่อมผมนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องดูต้นกล้าเพื่อนๆด้วยนะ ช่วงนี้ยอดจะโตเพื่อนๆดูใบเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหครับผม นะเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆนี่ครับผม เนี่ยครับผมก็จะพยายามยอดเลือกยอดที่พนมเนี่ยเพื่อนๆนะ เลือกยอดที่พนมนะเดี๋ยวให้ มันไปคลี่ที่บ้านเพื่อนๆนะเพื่อนๆเนาะ นี่ครับผม ใบเขายังไม่ค่อยมันนะเพื่อนๆก็เป็นกระท่อมออกใบใหม่เพื่อนๆก็รู้นะ นี่เพื่อนดูแต่ละใบเพื่อนๆโอ้โหใบเดียวเมากันทั้งจังหวัดเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ ผมจะพยายามเนี่ยครับ ให้มันไปแตกที่บ้านเพื่อนแล้วอย่าให้แตกที่บ้านผมแตกที่บ้านผมเดี๋ยวเปียก <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่น <laughs> เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ คุยกับผมในไลน์นะผมเพื่อนๆผมก็ตอบมั่งไม่ตอบมั่งไอ้ที่ไม่ตอบมั่งก็คือช่วงนี้ผมก็มันมีงานนะผมก็เริ่มเปิดหน้ายางแล้วเพื่อนๆโอเคครับ เดินทางมาแล้วกลับมาจาก ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ก็กลับมาถึงที่ทำงานกลับมาถึงที่พักแล้วก็ ลองสังเกตอาการตัวเองนะครับเพื่อนๆเราช่วยกัน ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบ เราช่วยกันนะครับผมเราจะทำให้โรคมันระบาดเยอะไปกว่านี้เดี๋ยวมาอันตรายเนาะอันตรายเพื่อนๆคือ เท่านี้พวกเราก็คงจะบอบช้ำกันพอแล้วเนาะ กลับมาก็ลองกักตัวลองตรวจลองเทสตัวเองดูไอ้ผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเขาเทสก็ตรวจมันแบบใหม่แบบไหนแย่จมูกมันแบบไหนเพราะผมไม่เคยไงเพราะผมไม่ได้ออกไหนครับเพื่อนๆก็นั่นแหละก็เลยพยายาม ก็คิดถึงเป็นห่วงเหมือนเดิมเพื่อนๆไม่มีอะไร นี่เดี๋ยวให้ดูลูกทุเรียนหน่อยมันโตนะเพื่อนๆแต่ปีนี้ คือปีนี้ดอกทุเรียนมันจะมาบานเอาช่วงที่ว่าฝนตกครับผมก็เลยถ้าผมคิดเอาเองตาม ไอ้ประสบการณ์อันน้อยนี้ของผมผมก็คิดว่ามันคงจะผสมเกสร ได้ไม่เต็มที่อ่ะเพื่อนๆนะมันอาจจะโฟบาง คือนั่นน่ะเพื่อนๆดู เห็นนะ เนี่ยต้นนี้ต้นใหญ่ ทุเรียนผมต้นนี้ผมจะไม่ใช้เคมีเลยนะเพื่อนๆเป็นทุเรียนกินนะครับผมจะไม่ใช้เคมีเลยโอ้ดำมืดเลยไม่ใช่ดำมืดอะไรครับผมฝนจะตก นะ ก็ ผมจะไม่ใช้เคมีผมจะไม่ฉีดยาหนอนยากินลูกเอาเชิญเลยกินเลย ครับผมมันจะเป็นอะไรก็คือเป็นไปเลย แต่ถ้าเหลือถ้ามันสุกเหลือนั่นเป็นของผมมาเพื่อนๆใช่ไหม ก็เยอะแล้วครับ เยอะ ก็ตอนนี้ยังอยู่บนต้นเป็นร้อยนะก็ลูกเท่าๆกำปั้นลูกเท่าๆมะพร้าวน้ำหอม เหมือนเดิมคิดถึงแล้วก็เป็นห่วง สวัสดีครับ